รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ หนึ่ง เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวเบญญาภา ชัยอำเดชากุล ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษาได้ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลาเป็นไปตามที่กจ.กำหนด งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้มีการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สาม นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครู สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นผู้คิดค้นปรับเปลี่ยน เพื่อให้เกิดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องถูกต้องครบทุกกระบวนการ ยึดหลักการส่วนร่วมใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ จัดการประชุมวางแผน สวอต จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมายของสถานศึกษา มีการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมความเป็นเลิศและมีทักษะอาชีพ ให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามแผนพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยความร่วมมือกับครู ผู้ปกครอง และชุมชน คิดค้นปรับเปลี่ยน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนเหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทท้องถิ่นต่อหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานและหน่วยงานต้นสังกัด อาทิ หลักสูตรความเป็นเลิศด้านศิลปะการแสดง หลักสูตรดนตรี หลักสูตรฟุตบอล หลักสูตรทักษะอาชีพ นำหลักสูตรสู่การปฏิบัติโดยการจัดการเรียนรู้ บูรณาการกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนิเทศ ติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการคิดค้นปรับเปลี่ยนกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี การวางแผนการสอน Plan การปฏิบัติการสอนและสังเกตการสอน Do และการสะท้อนการปฏิบัติงาน C เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน คิดค้น ปรับเปลี่ยน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning ได้แก่ รูปแบบกระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน five steps ปฏิบัติสู่ผลสัมฤทธิ์ขั้นสูง High Impact Practices การสอนตามแนวทาง Thinking School เลือกสื่อแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ คิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนา การนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ของครูให้เป็นไปตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนดได้แก่ชุดการสอน เทคนิคการสอน Think Pair Share โซเชียลมีเดีย แอปพลิเคชันต่างๆ อาทิ Mentimeter Kahoot Wordwall Canva Quiz และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ ภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการติดตามประเมินผล รายงานและนำผลไปปรับปรุงพัฒนา หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษานิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการคิดค้น ปรับเปลี่ยน กระบวนการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องมีการพัฒนาส่งเสริม กระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดระบบนิเทศภายในให้มีประสิทธิภาพ และรายงานผลการนิเทศเพื่อพัฒนา โดยใช้ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ได้ศึกษาวิเคราะห์ แนวทางเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา คิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้กำหนดบุคคลรับผิดชอบและมอบหมายภาระงานตามความถนัดความสามารถและเหมาะสม ตามโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายปกครอง และฝ่ายบริการ ให้เป็นไปตามนโยบาย หลักกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ทำให้คุณภาพการศึกษาของสถานศึกษามีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน คิดค้น ปรับเปลี่ยน พัฒนาระบบสารสนเทศ จัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน โดยยึดหลักว่า ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มศักยภาพจากการเปลี่ยนแปลงสังคมโลกที่ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินชีวิตตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กำกับติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน คิดค้น ปรับเปลี่ยน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้มีความสมบูรณ์พร้อมอย่างเป็นองค์รวมทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ตลอดจนให้มีทักษะในการดำรงชีวิต สร้างเสริมคุณภาพชีวิตและแก้วิกฤตสังคม สร้างโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา อาศัยการร่วมมือทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ได้แก่ ครู ผู้บริหาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน อาทิ เช่น การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมนักเรียน การส่งต่อเป็นต้น โดยการจัดทำ เอส ดี คิว และ อี คิว จัดให้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมประชุมผู้ปกครองในชั้นเรียน Classroom Meeting จัดทำข้อมูลสารสนเทศระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษานำบริบทด้านต่างๆ มาวิเคราะห์แปลงสู่นโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการพัฒนาผู้เรียนครูให้มีคุณภาพ คิดค้น ปรับเปลี่ยนนวัตกรรมทางการบริหารที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริงจนบรรลุผลตามเป้าหมาย โดยใช้หลักการบริหารการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา คิดค้น ปรับเปลี่ยน เพื่อพัฒนาสถานศึกษา นำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ริเริ่มพัฒนา โดยสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างเครือข่ายและเป็นสมาชิกของเครือข่าย เช่น ผู้บริหารเข้าร่วมเป็นสมาชิกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดอปทแห่งประเทศไทย และสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนสังกัด อบจ.ขอนแก่น ตลอดจนเป็นสมาชิกของกลุ่มโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยคิดค้น ปรับเปลี่ยนประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา สถานศึกษาได้จัดให้มีการให้บริการด้านต่างๆ ได้แก่ การบริการอาคารสถานที่ การให้บริการชุมชนด้านศิลปะการแสดง การบริการวัสดุอุปกรณ์ เป็นต้น อีกทั้งมีกิจกรรมที่ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นในงานกิจกรรมประเพณีและวันวันสำคัญต่างๆ อาทิ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เป็นต้น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการเข้ารับการอบรมสัมมนาในด้านต่างๆ มากมาย ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการคิดค้น ปรับเปลี่ยนนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมเพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ได้จัดทำประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาแบบส่วนร่วมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษา หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา หนึ่ง สอนและส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการต่างๆ สอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาตามธรรมชาติและตามสมรรถนะ สาม จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน เรียนจากประสบการณ์จริงคิดเป็นทำเป็น สี่ ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงามและบุคลิกภาพที่ดี ห้า จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม หก เรียนรู้ไปพร้อมผู้เรียน เจ็ด ประเมินผู้เรียนจากพัฒนาการและพฤติกรรม จากการดำเนินการในรูปแบบ พี แอล ซี นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพทั้งด้านวิชาชีพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนในวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้และการอ่าน การเขียน การวิเคราะห์ที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน การพัฒนาคุณภาพของครูเพื่อนำไปสู่การพัฒนาผู้เรียนให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลง มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในปัจจุบัน กล่าวคือโรงเรียนควรพัฒนาให้บรรลุตามเป้าหมายการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เตรียมคนออกไปเป็น Knowledge Worker และ Learning Person ซึ่งต้องมีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบด้วย สาม อาร์ และ สี่ ซี ได้แก่ Reading อ่านออก Writing เขียนได้ Arithmetic คิดเลขเป็น และเพิ่มเติม Relevancy ความสอดคล้อง Relationship สัมพันธภาพ และ Rigor ความเคร่งครัด สี่ ซี ประกอบด้วย หนึ่ง Creativity and Innovation ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม สอง Critical Thinking and Problem Solving การคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา สาม Communication การสื่อสาร สี่ Collaboration ความร่วมมือ ซึ่งทักษะทั้ง สี่ ข้อนี้ เป็นเป้าหมายของการศึกษาที่ครูผู้สอนพึงพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดนวัตกรรม ดังนั้นจึงได้การพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ของครู โดยสร้างชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ ที่ส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้บูรณาการสู่ผลลัพธ์ทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น นำแนวทางเหล่านี้มาเพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ในภาพรวมให้สูงขึ้นต่อไปชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพเป็นหนึ่งในกระบวนการพัฒนาวิชาชีพของผู้สอน ที่จะช่วยให้เกิดการรวมตัวกันเรียนรู้ของกลุ่มครู และมีบรรยากาศในการเรียนรู้ที่มีความเป็นกัลยาณมิตรและพึ่งพาอาศัยกัน จนเกิดเป็นวงจรการเรียนรู้และพัฒนาตนเองของครูอย่างต่อเนื่อง มุ่งสร้างวัฒนธรรมร่วมกัน เกิดความจริงใจของสมาชิก ซึ่งมีเป้าหมายสำคัญร่วมกัน คือ การพัฒนาองค์กรให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเต็มไปด้วยปัญหานานาประการ จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้บรรลุผลวิสัยทัศน์ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนดังนี้ โรงเรียนแท่นศิลาทิพย์ศึกษาจัดการศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารแบบมีส่วนร่วม ร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง